ตกลงกันแล้วของเซียนวัดลงก่อนครับลงแล้วครับพี่น้อง ตามด้วยเซียนเกต โอ้โหสวยมากเซียนเกตสวยมากครับพี่น้องดู ดูผลงาน เซียนเกตแห่งPHUKAMYAOครับผมวันนี้จะมาโชว์วิธีการ หว่านแห
แหมันสั้นไปอะ
ที่สวน
สั้น
โมนาซู
โหมันสั้นมันหิว มน
ดูนะครับพี่น้อง เซียนเกตแห่งPHUKAMYAOยาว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  นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศทิวทัศน์ อีกหน่อยจะเป็นสวนไม้ดอกนะครับ
นี่เลยครับ
เอายัง
ไหนอยู่ตักนี้มีโคละ
เอาละครับพี่น้องเซียนเกตหว่านแหแล้วครับ โอ้โหสวยมากเป็นรูปอะไรวะ อ่ะลุ้นรอบแรกครับพี่น้อง ดึงแหมาแล้ว
ติดดอก ฮะ ติดดอก
ติดก่อน
ติด ติด
นี่ อ่าตอนนี้รู้สึกว่าแหจะติด
เอา เอาดอก
กิ่งไม้นะครับก็มีเซียนอีกคนนะครับลงไปช่วยแล้วครับใช้ตัวช่วยแล้ว
เส้นวัดเส้นวัดเส้นวัด
เซียนวัดแห่ง ป่าซางครับไปแล้วครับ โอ้โห ไม่งั้นไม่ได้ อ่าดึงมา ดูดิมันจะได้กี่ตัว
มีกี่จังละ โค ละเอ้ย
โอ้ติดขอนด่ะ
โอ้อยู่บนดู หัวเอาโคเข้าถมกับบอกเปิ้ลรัดอ่ะ
เห็นแล้วหลงขมแล้ว
เกี่ยวออกไปแล้วโค หัวได้สักตัว
มันได้อย่างนี้ ติดทุกตัวอย่างนี้ ทราบ
โอ้ติดกิ่งไม้ครับงวดนี้พลาดไปก่อนพี่น้อง ไม่ได้สักตัวครับเปลี่ยนแห อ่า
เป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์
ต้องเปลี่ยนแล้วครับ เดี๋ยวเซียนเกตเปลี่ยนแหก่อน
นักตัวว่า
เอาครับเซียนเกตบ้านก้อนครับพี่น้องเปลี่ยนแหไหม
เกิดแม่แม่เอ้ย
เราไม่ได้โทษปีโทษกอง
เอา
โอ้โห สวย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 พอใช้ได้ เอาละครับ
แหมันแห้งแหมันแห้ง
ไง
อ่า
แห้งเอาดูส
อ่า
จริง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 จอดใกล้ๆดอกเออป่าดึกดึกดักเลยดอก
ปานะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบสองกัน
ดู
พอเฮาขี้เหือออกก็อย่าง
อ่า
เฮ้ย
อ่ะครับมาลุ้นกันจะจะ
ดึกดักเลยอ่ะ
เออบอ นั่นไง เอาเอานี่ก่อน
มา ดูกัน ตีกัน ตัวน้อยปะ
หลอดยัง
ตัวน้อยปะ
เด้อ
ตัวใหญ่อยู่พี่เฮีย
ตัวน้อยมาใจละเออได้ตัวใหญ่อยู่
ตัวน้อยได้ก็ปล่อยลงอีกอะ
โอเคพอใช้ได้ครับมันมีตัวเล็กตัวใหญ่รุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว
น้อย น้อยคืนไป
คืนไป
น้อยคืนไป
เอาละครับ
เดี๋ยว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 
ทอดทีละ ชุดทีละชุดไม่ไม่กินแล้วพี่น้องทีนี้จะเอาสองเลยครับดูมันจะได้หรือเปล่า เอาละครับทีนี้ เอาทีละสองเลยครับ เซียนเกต
เดี๋ยวค่อยลงกันนะมันป้ายไปหาต้นเด้อ
เซียนวัด ตกลงกันแล้วของเซียนวัดลงก่อนครับลงแล้วครับพี่น้อง ตามด้วยเซียนเกต โอ้โหสวยมากเซียนเกตสวยมากครับพี่น้องดู ดูผลงาน มามาลุ้นกัน
เดี๋ยวน้อยมันถึงมีดเดี๋ยวเราละ
ตัวแห่ตัวตาห้อย
ดึกดักดึก
ตาเล็กก็ได้ตัวเล็กนะครับ
เอาละ เอาละ
เอาละครับพี่น้องเอาครับมีอยู่มีอยู่
เอาละ เอาละอ่า
โอเค พอใช้ได้
อ่า
ดูผลงานกี่ตัว
อ่า ตัวใหญ่มีตัวหนึ่งโอเคละ
โอเคแล้วครับพี่น้อง เก็บขอแก้ตัวครับ มือกล้องก็ปวด อือจะตายอยู่แล้วเดี๋ยวทนเอาเอาดูอีกครับมาตราหนึ่ง เอาสเก็ต นี่เซียนวัดป่าซาง <laughs> เล็งแล้วครับ เล็งละ <laughs> เล็งละ เซียนเกตเล็งแล้วครับเลย ยัง
ยังเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
เอาเอารออยู่รออยู่ เอาละครับเซียนวัดตั้งท่าแล้ว เซียนเกตก็เล็งอยู่ เอาละครับหนึ่งเซียนเกตลงแล้วครับตามด้วยเซียนวัดป่าซางโอ้โหพี่น้องลองดู สอง ปาก แหเขาเรียกว่าเป็นปาก เซียนเกตลุ้นอยู่นะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ได้เหรอ เอาเซียนวัดก็ดึงมา โอ้เซียนวัดได้อยู่ โอเค เอาเซียนเกตก็ได้สองตัวโอเค